ข่าวดีมากมาตรา 40 ล่าสุดวันที่ 14 กันยายน 2565 รับเงินโอนเข้าบัญชีสูงสุด 1,440 บาท ดูเลยคุณได้ไหม ข่าวดีมากครับล่าสุดครับมาตรา 40 วันที่ 14 กันยายน 65 นี้ คุณจะได้เงินนะครับสูงสุดถึง 1,440 บาทนะครับจะเป็นเงินอะไรมาดูกันในคลิปนี้ครับเงินก็คือนะครับเงินตรงนี้คือเงินที่คุณนะครับได้จ่ายเงินสมทบ แบบเต็มไปนะครับพอคุณจ่ายเงินสมทบแบบเต็มไปคุณ ก็จะได้เงินคืนในส่วนต่างของที่คุณจะได้ส่วนลดนั่นเองนะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยแต่ละคนจะได้แตกต่างกันออกไปนะครับตามจำนวนเงินที่คุณจ่ายแต่ละเดือนเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการคำนวณให้คุณว่าคุณจะได้สูงสุดเท่าไหร่นะฮะจะได้สูงสุด 1,440 บาทหรือเปล่า มาดูกันในคลิปนี้ได้คำตอบแน่นอนครับ สำหรับมาตรา 40 นะครับทุกคนนี้อันนี้เป็นข่าวจริงแน่นอนนะครับจะได้เงินถ้าเกิดผ่านเกณฑ์นะครับ อันดับแรกนะครับผมยอดเงินนะครับก็จะต้องบอกก่อนว่าเงินที่ให้เนี่ยมันเป็นเงินนะครับสูงสุดถึง 12 เดือนนะครับเป็นยอดเงินของผู้ประกันตนที่นำส่งเกินไว้คำนวณได้เนี่ยมีถึง 12 เดือนโดย 6 เดือนแรกก็คืองวดของเดือนสิงหาคม 2564 ถึงเดือนมกราคม 2565 ประกอบไปด้วยเดือน สิงหาคมกันยายนตุลาคมพฤศจิกายนพฤศจิธันวาคม 2564 และก็มกราคม 2565 อันนี้คือ 6 เดือนไม่พอครับยังบวกให้อีก 6 เดือนก็คืองวดเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 2565 กุมภาพันธ์มีนาคมเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคม 2565 6 เดือนบวก6 เดือนรวมเป็น 12 เดือนนะครับที่คุณจะได้เงินคืนของเงินสมทบในครั้งนี้ทีนี้เงินสมทบนะครับก็จะแบ่งออกเป็น 3 ทางเลือกแต่ละคนก็จะได้ต่างกันออกไปนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะครับ ก็ 6 เดือนนะครับโดยนะครับผมจะไปทีละทางเลือกทางเลือกแรกนะครับคุณเนี่ย นำส่งปกติ70 บาทก็ลดเหลือ42นะครับ แต่คุณจะได้ยอดเงินคืนนะครับก็คือ28 บาทนะครับ28 บาทต่อเดือน นะฮะ ทีนี้วิธีการคำนวณนะครับก็คือ อันแรกก็คือเงินคืนของคุณนะครับ นำมาคูณ กับ จ่ายเต็มกี่เดือน จ่ายเต็มกี่เดือนนะครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณได้เงินคืนนะครับสำหรับทางเลือกที่1คุณได้เงินคืน28 บาทนะครับแต่คุณจ่ายเต็มเนี่ย6 เดือนเท่ากับคุณจะได้เงินคืน168 บาท ถ้าคุณ ได้เงินคืน28 บาทจ่ายเต็มไป12 เดือนนะครับจะได้เท่ากับ336 บาท อันนี้คือทางเลือกที่1ต่อมานะครับทางเลือกที่2สูตรเหมือนเดิมนะครับ เงินคืน คูณกับจ่ายเต็ม กี่เดือน ถ้าเลือกที่ 2 ก็คือปกติคุณจะนำส่งเดือนละ100เขาลดให้เหลือ60เท่ากับคุณจะได้ยอดเงินคืน40บาทนะครับ ก็จ่ายเต็มเนี่ยคุณจ่ายเต็มไปกี่เดือนสมมุติจ่ายเต็ม6เดือนก็คูณไป6ก็เป็น240ถ้า1เดือนก็ได้60บาท2เดือนก็ได้120นะครับถ้าเกิดว่าได้12เดือนก็คูณ12ไป ก็คือสูงสุดเนี่ยคุณจะได้สูงสุดถึง480บาทนะ ได้เท่าไหร่ก็เอาจำนวนเดือนนะครับคูณไปด้วยเงินคืนเงินคืนในเรื่องที่2คือ40บาทนั่นเอง ต่อมาทางเลือกที่3ปกติแล้วคุณจะนำส่งครับเดือนละ300ก็จะลดเหลือ180ได้เงินคืน120นะครับก็สูตรคำนวณก็คือเงินคืน คูณกับจ่ายเต็มกี่เดือน เงินคืนของคุณนะครับคุณจะได้เงินคืนเนี่ยก็คือ120 บาทคูณจ่ายเต็มกี่เดือนสมมุติว่า1เดือนก็ได้120นะครับ2เดือนก็240ถ้า6เดือนก็ได้720แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณได้เต็มแม็กเลยคือ12เดือนก็จะได้สูงสุดถึง 1,440 บาทที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปครับ ต้องเป็นกรณีที่คุณจะเป็นทางเลือกที่3เท่านั้นนะครับไม่งั้นกลุ่มอื่นนะครับก็จะเป็นตามคำนวณตามสูตรคำนวณนี้เงินคืนนะครับคูณกับจ่ายเต็มกี่เดือน เอาไปคูณแบบนี้ก็จะได้ยอดเงินคืนที่คุณจะได้รับนั่นเองนะครับ ทีนี้คุณก็อาจจะสอบถามว่าแล้วเงินตรงนี้นะครับหลังจากที่คำนวณได้แล้วเนี่ย จะรู้ได้ไงว่าเงินตรงนี้จะได้ในวันที่ ที่บอกต้นคลิปก็คือ14กันยายน65สิ่งที่การันตีครับว่าคุณจะได้เงินนะครับก็คือเขาจะโอนให้คุณผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับข้อสำคัญตรงนี้คือคุณต้องรีบนะครับผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับให้ไวเลยนะครับผมเพราะว่าเขาจะจ่าย เงินให้กับคุณในช่วงของเดือนกันยายนนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือ การผูกพร้อมเพย์ของคุณนะครับจะต้องผูกพร้อมเพย์นะครับ ก่อนวันที่8กันยายน65นะครับถ้าคุณผูกช้ากว่านี้นะครับเลยวันที่8กันยายนไปแล้วคุณจะพลาดเงินตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ผูกบัญชีพร้อมเพย์บัตรประชาชนคุณก่อนวันที่8กันยายนนี้แล้วคุณจะได้เงินในวันที่14นะครับถึง16กันยายน65นะครับ14เนี่ยได้วันแรกแล้วก็จะมีได้15 16อีกนะครับในหลังวันนี้ผมจะใส่เอาไว้ให้นะครับ14 15 16แต่ตรงนี้เนี่ยสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็คือจะบอกว่าได้14กันยายน65ต้องผูกพร้อมเพย์ ก่อนวันที่8กันยายนไปที่นี้ครับถ้าจะเอาชัวร์ เขาใช้คำว่าก่อน8ก็หมายความว่าวันที่7จะดีที่สุดนะครับเพราะถ้า8เป๊ะเลยอาจจะพลาดได้นะครับเพราะว่าระบบประมวลผลของบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ยเขาจะส่งข้อมูลไปให้สำนักงานประกันสังคมนะครับกระทรวงแรงงานเนี่ยก็ใช้เวลาส่งเนี่ย ก็ 8 ประมาณ 5 วันนะครับ 5-6 วัน 7 วันประมาณนั้นนะครับดังนั้นเนี่ย ยิ่งผูกเร็วยิ่งดีนะครับผูก1กันยาเลยก็ดีนะครับช่วงต้นกันยาเลยต้นเดือนกันยาเลยก็ยิ่งดีดังนั้นตรงนี้ไม่อยากให้ทุกท่านได้พลาดตรงนี้นะครับก็อย่าลืมผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับให้เรียบร้อยด้วยนะครับเพื่อจะได้รับเงิน นะฮะผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยทำอย่างไรนะเดี๋ยวผมจะใส่วิธีการหลังวิดีโอนี้เอาไว้ให้นะครับทั้งหมดเลยว่าคุณจะผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยจะทำได้ อย่างไรนั่นเองนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดครับที่นำมาฝากกันเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าวิธีการคำนวณเนี่ยจะคำนวณยังไงนะครับอันดับแรกก็คือเอาเงินคืนของคุณมาตั้ง คูณด้วย จ่ายเต็ม กี่เดือนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคุณจำได้คุณก็เอามาคำนวณได้เลยนะครับถ้าคุณจำไม่ได้ก็รอลุ้นกันแล้วกันว่าคุณจ่ายเต็มไปกี่เดือนนั่นเองนะครับ แล้วเงินคืนเนี่ยถ้าเลือกที่1นะครับ ถ้าเลือกที่1ก็จะได้คืน28 บาท ถ้าเลือกที่2ได้คืน40 บาท ถ้าเลือกที่3ได้คืน120 บาทนะครับแล้วก็คูณจำนวนเดือนนะครับอย่างสูงสุดของท่านที่1ก็คือคูณ12เท่ากับ คูณ12เดือนนะครับจะได้เท่ากับ336 40เนี่ยคูณ12ก็ได้เท่ากับ480แล้วก็120เนี่ยคูณ12เท่ากับ เงินสูงสุดคือ 1,440 บาทนั่นเองนะครับที่ได้สูงสุดก็จะเป็นตามนี้วิธีการคำนวณคือตามนี้เลยนะครับคุณในทางเลือกไหนก็เปลี่ยนแค่จำนวนเดือนนะครับคูณไป กี่เดือนก็คูณจำนวนไปคุณจะได้เลขเท่ากับสุดท้ายก็คือเงินคืนที่คุณจะได้รับอย่าลืมนะครับผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณด้วยนะครับแล้วผูกให้ก่อน8กันยายนแนะนำว่าเป็น7กันยายนแนะนำอีกทีครับคือ ช่วงต้นกันยาอาจจะเป็น1กันยาก็ได้หรือทำช่วงที่คุณฟังคลิปก่อน ฟังตอนไหนก็ไปทำตอนนั้นเลยก็จะดีที่สุดจะทำให้คุณไม่พลาดเงินตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดครับที่เป็นข่าวจริงของมาตรา40นำมาฝากกัน ถ้าไม่เลยเพิ่มเติมคืบหน้าจากนี้นะครับผมจะนำมาฝากทุกท่านก่อนใครสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจ